สวัสดีทุกคน วันลุงจะมาสาธิต วิธี งอหรือดัดเบ็ดตกกุ้งด้วยตัวเอง เคยออกไปแล้วหนึ่งคลิป ทีนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็จะมาทำคลิปนี้ให้ดู ก่อนอื่น เราก็ต้องไปคั่วเข็มก่อน ต้องหาอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ อย่างแรกก็คือกระป๋องอะไรก็ได้เก่าๆสะอาดสะอาด เป็นสนิมไม่เป็นไร เพื่อที่จะเอาเข็ม ไปใส่แล้วก็คั่ว ให้มันเป็นสีฟ้าอ่อนๆ เนี่ย เป็นสีฟ้าอ่อนๆ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คีม ในตัวละ ตอนนั้นซื้อมารู้สึกจะ80 บาทนะซื้อมานานแล้วหลายปีแล้ว เนี่ยซื้อคีมมาแหลมๆปากแหลมๆเงี้ยมันจะได้ คีบเบ็ดคีบเข็มได้ง่ายเลยอย่างเงี้ยคีบไปง่ายๆนะ เวลางออะไรเงี้ยมันก็ได้ง่าย เดี๋ยวมาดูวิธีทำเดี๋ยวทำให้ดู มันมีที่ทำไว้มั่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่ถ้างอคิดค้นด้วยตัวเอง มันก็จะดีกับตัวเราอ่ะ ภูมิใจ เราทำเองได้เราไม่ต้องไปซื้อเขา ถ้าซื้อเขามาบางทีมันก็ไม่ถูกใจลุงเคยซื้อเข้ามามันไม่ถูกใจ งั้นเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อเข็มมาเข็มก็ต้องเป็นเข็มเบอร์2นะ แต่เนี่ยมันจะเป็นตากุ้ง อันนี้เป็นยี่ห้อใหม่ตาใหม่ เนี่ย อันนี้เป็นตากุ้งเห็นไหมกุ้งยกนิ้วโป้ง มันบอกว่าดีเยี่ยม <laughs> นี่ก็ไปซื้อมาซื้อเข็มมาแล้วก็ซื้อครีมมา เสร็จแล้วเข็มเนี่ยเวลาไปคั่วเนี่ยใช้กระป๋อง เก่าๆเงี้ยที่บอกไปแต่แรกอะนะกระป๋องนี้ เอา ไปตั้งไฟซะแล้วก็ให้มันร้อนก่อนนะให้กระป๋องเรารู้ว่ากระป๋องมันร้อนแล้วค่อยเอาเบ็ดใส่ลงไป สีแรกเลยที่มันจะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเสร็จจากสีเหลืองอ่อนๆก็จะไล่ไปจนเป็นสีน้ำเงินปีกแมงทับ เรายังใช้ไม่ได้นะ เพราะมันจะแข็งมันจะเปราะ มันยังไม่สุกไง เวลาเรา งอเงี้ย เวลางอนี้เสร็จแล้วมางอตรงช่วงที่มันหักเงี้ย เนี่ยถ้ามางอช่วงหักเนี่ย เราจับเบ็ดอย่างนี้ใช่ไหมเราหักเงี้ย ที่มันเปราะเสร็จมันก็ตรงเนี้ยมันก็จะเข้าเนื้อเราเลย ปวดด้วยนะ เนี่ยงอให้เป็นสีฟ้าอ่อนเสร็จแล้วเราก็ มาดัดอันนี้จะเป็นวิธีดัด ประมาณ ครึ่งเซนละมั้ง ครึ่งเซนหรืออาจจะไม่ถึงครึ่งเซนนะเนี่ย วัดระยะเอาแล้วกะเอา ลองงอดูนะเดี๋ยวมันชำนาญก็จะเก่งไปเอง ตีซะเอาครึ่งเซนแล้วกัน เนี่ยจับหักเนี้ย งอเงี้ย ปลายนี่เราต้องหนีบให้แน่นๆนะเสร็จแล้วก็งอ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม เป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะงอ เข้าไปอีกนิดนึง นิดเดียวพอแล้วก็จับตรงเนี้ยงอ ต้องดูให้มันโค้งๆหน่อยๆอย่าไปให้มันโค้งมาก โค้งหน่อยๆพอถึงเนี้ยวัดครึ่ง หนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ครึ่ง จากมาไล่อย่างนี้นะหมายถึงว่า ระหว่างโค้งกับระหว่างตูดเบ็ดเนี่ย ให้มันได้สักครึ่งหนึ่ง นะ ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็จับเนี้ย แล้วก็ ย้ำ ย้ำ ย้ำเข้าไปเนี่ย ก็จะได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้วง่ายทีเดียว ลองทำดูเดี๋ยวก็ชำนาญเองเนี่ยมาให้ได้แล้ว อันนี้เป็นทรงตีนกุ้งแต่อย่าลืมนะ เราต้องดูตรงเนี้ยมันบิดมันเบี้ยวไหม เนี่ยลักษณะเนี้ยมันจะบิดจะเบี้ยวหรือเปล่า ถ้าไม่บิดไม่เบี้ยวเราก็ไม่ต้องไปดัดมัน แต่ถ้าเราดูแล้วมันเบี้ยวนิดๆเราก็จับเนี้ย คืนมันหน่อยแค่นี้จบแล้ว ใช้ได้แล้ว เนี่ย ลองง่ายๆเราคิดค้นเอง ทีนี้ก็จะบอกว่า ทรงตีนกุ้งมันมีสองทรง ทรงอันนี้ทรงที่ลุงคิดเอง จริงๆแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ อันนี้เป็นทรงแรกที่ลุงใช้ มันจะตูดมันจะสั้นเห็นปะ อันนี้พันตะกั่วแล้วได้แค่นี้ คือมันจะสั้นกว่าอันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้พันเสร็จแล้วไหมตะกั่วมันจะยาวกว่า เห็นปะฟิวมันจะยาวกว่า แล้วหน้าเบ็ดระหว่างหัวเบ็ดเนี่ย มันจะสั้นกว่าเห็นปะ ให้แบบแรกเนี่ยมันจะยาวกว่าเพราะว่าตูดมันสั้น เดี๋ยวจะงอให้ดูว่าตูดเขางอยังไง ก็จะเริ่มหักข้างหน้านี่ก่อน หักให้มันคล้ายๆเป็นวงกลมเลยอ่ะ
นอนอยู่บ้านแหละจะออกมาทำไม
มันก็จะคล้ายๆเป็นวงกลมเห็นปะ เสร็จแล้วเราก็ไปหักที่ตูด ทีนี้เราต้องกลับข้างเพราะถ้าไม่กลับข้างเราจับไม่ได้ไง จะจับแบบนี้ไม่ได้ต้องกลับข้าง ตรงนี้มันจะสั้น หน้ามันจะยาวแล้วตรงนี้มันก็จะสั้นเขาจะหักนี่เลย เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม พอเป็นลักษณะนี้เราก็พันฟิวไป ได้ประมาณ5รอบเนี่ย พันได้ประมาณ5รอบ เห็นไหม จะได้5รอบ อันนี้เป็นทรงแรกเลย ตีนกุ้ง ส่วนหน้าตัวเนี้ยถ้าใครไม่ชอบที่มันเป็นวงกลม เราก็แก้ไขบีบให้มันง้างออกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ออกหน่อยหนึ่งถ้าไม่ชอบนะ แล้วก็จับตรงกลางเนี่ยให้มันเข้าไปอีกหน่อย เนี่ย มันก็จะอันนี้ก็จะสวย แต่ต้องดูแล้วมันบิดป่ะถ้ามันบิดเราก็แก้ไขตรงที่มันบิด หน้าเนี้ย มันจะบางทีมันเอียงตรงนี้แต่ตัวนี้เอียงมาทางนี้ บางทีมันก็เอียงไปทางนู้นไม่แน่นอน ก็จับหน้ามันจะบิด บิดแล้วก็เช็คดู มันก็ไม่บิดแล้ว อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว ป่ะน่าจะเล็กกว่า นิดนึง เนี่ยก็จะเป็นทรงนี้นะ เนี่ยตีนกุ้ง เพราะว่าเวลายกน่ะ ลักษณะยกน่ะเอ็นเนี่ยมันปลูกตรงเนี้ย ก็จะยกขึ้นมาลักษณะนี้ ถูกไหม จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ตีนกุ้ง แบบแรกอันนี้แบบที่ลุงคิดค้นขึ้นมาเอง แบบนี้ใช้ดีๆ อันนี้เคยใช้แล้วมันไม่ค่อยติดอ่ะ อย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบชิงหลิวถึงเพราะว่ามันจะติดดีแต่ลุงใช้มันไม่ถูกใจไม่ชอบ ไม่ค่อยติดลุงก็เลยมาใช้แบบนี้ ถ้าพันฟิวเนี่ยเอาไว้ตกคันชิงหลิวถ้าไม่พันฟิวแบบเนี้ย ลุงก็จะเอาไว้ตก ใส่หน้าเบ็ดรอกเนี่ย ตกน้ำลึกนี่ก็ตกน้ำลึกเหมือนกันถึงได้ใช้ฟิวหลายรอบ ถ้าตกน้ำตื้นก็ใช้ 4-5 รอบก็พอ น้ำลึกต้องใช้ถึง7รอบ อันนี้ก็มีอีกทรงหนึ่งทรงเนี้ย จะเห็นตามตลาด ในตลาดเขามีขายนะ จะเป็นเบ็ดสำเร็จนะ เบ็ดสำเร็จที่มันมีเงี้ยงนะ เนี่ยเดี๋ยวจะงอให้ดูใหม่ ถ้ามันไม่ถูกใจเราก็สามารถดัดแปลงมันได้ เนี่ยเดี๋ยวจะงอว่าแบบที่ตลาดของ มันเป็นยังไง มันจะเป็นทรงนี้เป็นลักษณะนี้ เนี่ยเบ็ดที่ตลาดจะเป็นลักษณะเนี้ย ถ้าเรางอชำนาญแล้วเดี๋ยวมันก็จะงอมาลักษณะเนี้ยเหมือนกันเนี่ย แต่อันนี้มันพันฟิวอันนี้ไม่ได้พัน เบ็ดที่ตลาดแบบนี้มันจะมีเงี้ยงตรงนี้ เป็นเบ็ดมีเงี้ยงเป็นเบ็ดโรงงาน โรงงานเขาผลิตมา20ตัว20ตัวรู้สึกจะ40 บาท แต่มัน5 ปีมาแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่เคยซื้อเลยหลังจากนั้น พอซื้อมาใช้แล้วมันไม่ถูกใจ นี่ดัดว่ามันเบี้ยวหรือเปล่าเราก็ดัดไม่ให้มันเบี้ยว เนี่ยทรงนี้แหละ ที่เขามีขายที่ตลาด มันจะเป็นห่อเป็นถุงเนี่ย ถุง40 50อะไรก็ไม่รู้ ลุงก็ไม่ได้ซื้อมาใช้นานแล้ว อาศัยงอเองแต่เนี้ยมาสาธิตให้ดูว่าในตีนกุ้ง ตีนกุ้งอย่างทั่วไปอันนี้ตีนกุ้งอย่างที่ลุงคิดขึ้นมาเอง อันนี้ก็เป็นเบ็ดที่มีเงี้ยงที่ขายเป็นห่อๆ ที่เขามีขายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลา มันมีเงี้ยงมันไม่ดีอย่างคือเวลามันไปติดกุ้งแก่ตัวใหญ่ๆเงี้ย เงี้ยงมันมีใช่ไหมเวลาดึงออกมันก็ไปติดเนื้อกุ้งออกมาด้วย บางทีไอ้เนื้อกุ้งมันติดออกมาเป็นจุดสำคัญ กุ้งไอ้แก่มันก็ตายพอตายเราไปขายก็ไม่มีราคา เขาต้องซื้อกันเป็นๆขายได้ขายก็คนกินใกล้บ้านได้ขายถูกๆอ่ะ ถ้าจะไปขายตามร้านอ่ะมันต้องเอาเป็นๆไงถ้าตายเขาจะไม่ค่อยรับถ้ารับก็รับราคา จากโลง800-900เหลือโลง200อะไรเงี้ย ราคามันตกรวบเลย ก็เลยลุงก็เลยเลิกใช้แบบนั้นก็เลยมางอ ทรงนี้เอง ที่นี่ก็เคยใช้แต่ไม่ถูกใจ แล้วก็มีอีกทรงเนี่ยทรงกะโหลก ทรงกะโหลกตื้น เนี่ย ทรงกะโหลกตื้นๆเนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ทรงกะโหลกลึกหรือครึ่งวงกลมเห็นปะมันจะไม่เหมือนกัน มันคล้ายกันแต่ความตื้นลึกมันไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ย อันนี้มันกะโหลกตื้นอันนี้กะโหลกลึก หรือบางคนเรียกครึ่งวงกลมเลยเพราะหน้ามันจะกว้างกว่ามันจะงอขึ้นมาอันนี้มันมาแค่นี้สุดแค่นี้ ก็มี1แบบ2แบบ3แบบ4แบบ อันนี้ตีน5แบบ5แบบกะโหลกลึกกะโหลกตื้น อันนี้ดูแล้วก็เหมือนเสี้ยวนะ ทรงกระโหลกแต่ไม่เต็ม นี่ทรงกระโหลกเต็ม1 2 3 4 5แบบ แต่ที่ลุงใช้ทุกวันใช้แบบที่5เนี่ย ก็อย่าลืมนะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีเข็ม ขั้วนี่กระป๋อง ตั้งไฟให้ร้อนใส่เข็มขั้วให้เป็นสีฟ้านอน เฉพาะยี่ห้อไอ้นี่นะกุ้งนะตากุ้งเนี่ย แล้วก็มีครีมปากแหลมๆนี่แล้วก็งอตามนี้ ตามใจชอบ หรือใครจะเอาไปเป็น แนวทางเพื่อที่จะไปงอเป็นของตัวเองเป็นทรงของตัวเองเนี่ย อันนั้นก็ได้ก็แล้วแต่คนชอบนะ หรือจะเอาตามที่ลุงบอกเนี่ยไปลองงอแล้วลองใช้ดูว่าอันไหนไม่ดีสำหรับตัวเองก็ใช้อันนั้นไป จะได้ รู้ว่า เรางอได้ลองงอเป็น อันทรงเนี้ยเราสามารถหาตกกุ้งแล้วกุ้งติดดี เราจะได้รู้ด้วยตัวเอง มันก็มีอีกทรงหนึ่งนะ ทรงนี้เคยเห็นนานแล้ว แต่ไม่ได้เอามาใช้หรอก เดี๋ยวงอให้ดู เคยเห็นอยู่ มันคล้ายๆอย่างเงี้ย ไม่เคยเอามาใช้เพราะว่า ดูแล้วมัน <laughs> ไม่น่าจะติดอ่ะ แต่ก็ยังไม่เคยลองสักที มันคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่หน้ามันลึกกว่า เขางอยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นเทคนิคเขาว่าสูตรเขานะ เนี่ย เขางอแค่นี้แหละ งงเหมือนกัน แต่ก็บอกติดดีสำหรับเขาอะ แต่ลุงเคยใช้แล้ว <laughs> ไม่ค่อยติดเนี่ย นี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันไม่ถูกกันมั้ง เนี่ยลองดูนี่อีกแบบเอาให้ดูอีกแบบนี้ ลองดูนะเนี่ยลองไปใช้ดูลองไปงอเนี่ยนี่ก็เป็นแนวทางให้เฉยๆ ส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบนั้นก็ คิดเอา คิดค้นเอา หรือจะเอาแบบพวกเนี้ยไปลองใช้ดูก่อนถ้ามันดีแบบไหน แล้วก็เก็บไว้ เราก็ลองคิดค้นอีกคิดค้นขึ้นมาเองว่าเราจะทำแบบไหนจะงอแบบไหน มันถูกใจเราแล้วกุ้งติดดีอันนั้นมันก็เป็นสูตรของเรา อันนี้ก็ เป็นแค่แนวทางเฉยๆส่วนใครจะนำไปใช้ยังไงนั้น ก็สุดแท้แต่ใช้วิจารณญาณกันเอา คิดกันเอา ทุกอย่างต้องมีสูตรเป็นของตัวเองนะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ก็เป็นแนวทางเฉยๆนะส่วนใครจะเอาไปใช้ไงก็พากันไป ก็ได้ดูกันไปแล้ว นะ สำหรับการ ที่เราจะ งอเข็มตกกุ้งเอง โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาพอซื้อเขาแล้วมันมีเงี้ยงบางทีติดกุ้งมากุ้งก็ตายง่าย ติดปลาก็ปลดยาก ก็ลองดูนะก็ลองเป็นแนวทางเอาใครจะนำไปใช้แบบไหนก็สุดแท้แต่ชอบกัน คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมกัน ขอให้โชคดีรักษาสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย